ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่มีละเห็นปั๊มตรงนี้จะไม่ใช่เป็นปั๊มปั๊มลมนะครับเป็นของเบรกไฟฟ้าเพราะว่าตรงเครื่องยนต์เนี่ยครับตัวนี้ถูกวางใหม่หมดเลยนะตัวนี้ถ้าเป็นภาษาเซลล์ภาษาช่างเขาจะเรียกว่าสวิตช์นักบินนะครับซึ่งใน Raptor เนี่ยเขาจะมีอยู่บนเหนือศีรษะกระจังหน้าเนี่ยเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า composite นะครับ composite คือวัสดุที่ จะเรียกว่ามันมีความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักเบานะตัว Raptor เนี่ยเป็นปีกนกอลูมิเนียมนะนะครับอลูมิเนียมวัสดุที่ไม่ใช่อลูมิเนียมแบบสังกะสีนะเป็นอลูมิเนียมแบบดีเลยนะครับมีแต่โช้คข้างในจริงๆอ่ะมัน สองจุดศูนย์ เท่ากับว่ามันจะมีช่องว่างที่มันระบายความร้อนเกิดขึ้นที่มันอยู่ในโช้คทำให้โช้คฟ็อกเนี่ยเวลาเราขี่ไปเขาเรียกว่านานๆเนี่ยเป็นกระบะที่ไม่มีแหนบนะครับนะถามว่าบรรทุก ได้ไหมด้านหลังก็มีเรดาร์มาให้ก็ถอยหลังแล้วลืมเบรกมันก็เบรกให้เองด้วยนะครับ สวัสดีครับผม Max CAR168 นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 นะครับก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมพามาชมรถที่อยู่ด้านหลังนะ มันคือ Ford Ranger Raptor นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ให้กำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดที่ ห้าร้อย มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับซึ่งของ Raptor ตัวนี้นะครับต้องบอกว่า ในหน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้เนี่ย เรามีด้วยกันทั้งสิ้นอยู่ สอง รุ่นนะครับก็คือรุ่นที่เป็นเครื่องเอ้ยเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซล เราจะมีให้สองตัวนี้ซึ่งความแตกต่างของสองตัวนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า ราคารถเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับคันนี้ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน หกหมื่นเก้าพัน บาท นะ กับ อีกตัวที่เป็นตัว เบนซินนะครับก็หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน ไปแล้วนะครับแต่ว่าสีนี้เนี่ยมันเป็นสีที่ต้องเพิ่มเงินขึ้นมาก็จะเป็นราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนั่นเองสำหรับตัวสี เทาตัวนี้ถ้าในชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่า คอนคอนคัวนะคอนคัวเกบางคนก็เรียกคิงคองเกนะเซลล์บางคนนะครับคนเซลล์บางคนเรียกคิงคองเกนะนะครับต้องไป ฝึกมาใหม่นะครับไม่ใช่คิงคองเกนะคอนคอนคอเกนะนะครับหรือสีเทาลัมโบที่เราเรียกกันติดปากนั่นแหละนะครับ ทีนี้ ทั้งสองตัวนี้แตกต่างกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับกับลูกเล่นอื่นๆนะครับเรามาดูในเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ของตัวที่เป็นดีเซลเนี่ยก็จะประกอบด้วยชุดเทอร์โบที่เป็นเทอร์โบ คู่ เหมือนกันนะครับถ้าเป็นตัว twin turbo เนี่ยก็จะเป็นเทอร์โบคู่เหมือนกันแต่หลักการทำงานของตัวเบนซินจะไม่เหมือนกับตัวดีเซลนะครับเนื่องจากว่าตัวดีเซลเนี่ย จะเป็นเทอร์โบที่เรียกว่า bi-turbo แต่เบนซินเนี่ยเป็นเทอร์โบที่เรียกว่า twin turbo นั่นเองนะครับซึ่งการทำงาน อย่างแรกเทอร์โบเนี่ยไม่เหมือนกันแล้ว เพราะว่าไบเทอร์โบเนี่ยทำงานทีละลูกนะครับ จะมีลูกเล็กอยู่หนึ่งลูก แล้วก็ลูกใหญ่หนึ่งลูกเอาไว้ ใช้ในรอบที่สูงขึ้น แต่ถ้าเป็นตัว เบนซินนะครับ twin turbo เนี่ยทำงานพร้อมกันทั้งสองลูกเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะแยกเลยนะว่าตัวที่เป็น วี หก เนี่ยนะครับเทอร์โบฝั่งนี้ก็ลองก็เรียกเขาเรียกว่า รับภาระในเรื่องของลูกสูบสามสูบฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เทอร์โบอีกลูกหนึ่งก็รับลูกสูบอีกสามสูบนี่อีกฝั่งหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบตัวหัวฉีด direct injection นะครับที่เป็นตัวสูบปกติทั่วไปไม่ได้เป็น วี หก แบบนั้นนะครับทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของตัวข้างใน Raptor นะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งความสัมพันธ์อย่างแรกที่มีมาให้ก็คือเกียร์สิบ speed ถูกไหมครับมันจะมาพร้อมด้วย Electronic Brake Booster หรือที่เราเรียกกันว่าเบรกไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่มีละเห็นปั๊มตรงนี้จะไม่ใช่เป็นปั๊มปั๊มลมนะครับเป็นของเบรกไฟฟ้าเพราะว่า ทำงานควบคู่กับระบบเรดาร์นะครับ เรดาร์จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตัวกล้องด้านหน้าที่เป็นคอยจับเขาเรียกว่าจับคนเดินถนนบ้างนะครับจับเรื่องของ lane keeping แล้วให้มันทำงานกันเนี่ยเวลามันเบรกเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มนวลมากขึ้นแล้วก็มีการสั่งจ่ายน้ำมันเบรกได้ด้วยนะครับว่าน้ำมันเบรกในโหมดนี้ควรจะจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่า Ford ต้องบอกว่าเป็นค่ายเดียวเลยนะในรถที่เป็น range ราคานี้นะครับที่มีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะมากกว่าห้าโหมดนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยที่ผมเคยเจอก็เต็มที่ก็มีสองโหมดมีแค่ Eco Mode Power Mode Normal Mode อะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนในส่วนของตัวน้ำมันเบรกได้ไม่สามารถเปลี่ยนในเรื่องของพวงมาลัย handling ได้ให้มีความหนืดความหน่วงได้เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วสำหรับตัว Ford Next Gen ทุกรุ่นรวมถึง Raptor คันนี้ด้วยนะครับทีนี้ ที่เราเห็นเนี่ย ตรงเครื่องยนต์เนี่ยครับตัวนี้ถูกวางใหม่หมดเลยนะ Raptor เนี่ยหรือ Next Gen นะครับที่เป็นดีเซลนะครับจะถูกวางเครื่องที่อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำลงกว่าแชสซีรถนะครับปกติแล้วเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยจะเห็นว่ามันจะอยู่สูงๆขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับแต่เนี้ยจะเห็นว่ามันอยู่ต่ำกว่าตัวแชสซีรถที่เรามองจากในมุมสายตาตรงนี้นะครับ เครื่องยนต์ที่อยู่ต่ำลงก็หนึ่งเกิดมีอะไรง่ายขึ้นก็เรื่องของการ service บำรุงรักษานะครับเวลาที่เขาจะทำการไปตัดสายไฟรถเราทิ้งอะไรไม่ใช่นะเป็นเป็นซ่อมบำรุงนะครับไปถอดด้วยนั่นมันก็ง่ายขึ้นแล้วก็ประกอบกับตัวนี้ไม่มีสายพานมู่เล่แล้วนะครับก็คือตัวที่ เอามาเลี้ยงพลังงานให้กับตัวพัดลมไฟตัวนี้แหละคือพัดลมตอนนี้นะครับ ที่เขาเรียกพัดลมฟรีปั๊มอะไรกันเนี่ยพวกนี้อันนี้มันกลายเป็นพัดลมไฟฟ้าไปแล้วนะครับพัดลมไฟฟ้าคือ สตาร์ทเครื่องเนี่ยนะครับก็คือถูกรีเลย์เนี่ยเป็นตัวโปรแกรมให้มันทำงานเองเลยนะครับบางครั้งเนี่ยผมขับรถไปส่งมอบที่เชียงใหม่นะก็อาจจะ ขับไปเลยกรุงเทพเชียงใหม่ผมไม่ไม่เคยหยุดรถนะไม่เคยดับเครื่องด้วยจอดกินข้าวก็ จอดอยู่งั้นไม่ดับนะครับพอไปถึงโรงแรมเนี่ยนะครับเราดับเครื่องเสร็จแล้ว บางครั้งนะครับอุณหภูมิมันไม่ได้ พัดลมเนี่ยจะยังทำงานอยู่อัตโนมัตินะแต่ว่าเราดับเครื่องไปแล้ว ซึ่งระบบนี้มันก็ไม่ได้ใหม่เลยนะมันก็มีมานานมากๆแล้ว ถ้ารถญี่ปุ่นที่เราเห็นกันก็จะเป็นพวกมาด้าสองดีเซลอะไรเงี้ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าเขาจะมีระบบนี้เหมือนกันที่เป็นการหน่วงในส่วนของตัวพัดลมเนี่ยให้มันดับช้าลงเพื่อให้อุณหภูมิในห้องโดยสารห้องเครื่องเนี่ยมันได้ที่เขาตั้งไว้แล้วนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกลองนึกถึงการที่เราสตาร์ทรถตอนเช้าแล้วเรายังไม่ได้เปิดแอร์นะสตาร์ทรถตอนเช้ารอบเครื่องเก้าร้อยเปิดแอร์ปุ๊บรอบเครื่องพันหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะเป็นการอย่างนั้นนะครับแต่ว่านี้คือมันไม่ต้องโหลดพลังงานจากเครื่องยนต์ให้มาใช้พลังงานกับตัวที่เป็นพัดลมไฟฟ้าตัวนี้ก็คือ สองร้อยสิบ ม้าเนี่ยห้าร้อยเนี่ยทำงานเต็มๆไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Raptor เขามีมาให้นะครับกล่องตัวนี้ครับ ตัวนี้ถ้าเป็นภาษาเซลล์ภาษาช่างเขาจะเรียกว่าสวิตช์นักบินนะครับซึ่งใน Raptor เนี่ยเขาจะมีอยู่บนเหนือศีรษะ ถ้าคุณผู้ชมเคยเห็น Raptor นะจะมีปุ่มบนหัวเราใช่ไหม คนก็เรียกว่าสวิตช์นักบินนะครับจะมีตัวให้ปรับนะว่าคุณจะเอาอะไรใส่ตรงนี้บ้างเช่น จะเอาตรงนี้มาใส่ไฟ steady ตรงนี้หนึ่งดวงนะครับติดขึ้นมาให้ติดตรงนี้เอาไฟติดบนหลังคาหนึ่งดวงให้ติดอยู่ช่องนี้ซึ่งช่องพวกนี้มันก็จะมีบอกนะครับว่า เราจะเอาไฟขนาดเท่าไหร่นะครับในการที่จะเอาไปใส่นะครับจะมีให้เลือกนะต้องใส่ให้ถูกต้องด้วยนะครับนะแต่ถ้าใส่พวก winch พวกอะไรนี่ก็น่าจะแรงเกินไปหรือเปล่าก็คงจะต้องไปติดได้แค่พวกไฟ lighting สว่างเท่านั้นนะครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม หรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นแบตเตอรี่เจลนั่นแหละนะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่มีราคาแพงแหละคุณผู้ชมอันนี้แล้วก็ให้กำลังที่ แปดร้อย ซี ซี เอ เห็นไหมเนี่ยสิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ ค่า ซี ซี เอ ขนาดนี้นะครับไม่มีแบรนด์ไหนที่เป็นค่าขนาดนี้นะครับอย่างรถใหญ่ทั่วไปที่เห็นก็ ห้าร้อยห้าสิบ ซี ซี เอ หกร้อย ซี ซี เอ หกร้อยห้าสิบ อยู่ประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ข้อดีของแบตตัวนี้ ถูกต้องแล้วคนที่เขาใช้ Raptor เนี่ยนะครับคงไม่ได้เอาไปบรรทุกผักบรรทุกปลาใช่ไหมนะครับรสนิยมบางคนมาคอมเมนต์บอกว่าเออรถตั้งล้านแปดล้านเก้าบรรทุกไม่ได้นะทุเรศนะก็อยู่ที่รสนิยมของแต่ละบุคคลนะนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อ Raptor เนี่ยจะบอกเลยว่าก็เป็นกลุ่มแก๊งที่ที่เอารถเข้าป่านะครับบางคนเนี่ยถ้าเราอยู่สายออฟโรดจะรู้เลยว่าออฟโรดเนี่ยยิ่งสูงยิ่งเจ็บนะครับบางคนซื้อรถกระบะไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี มา สองแสนแง่มือสองแต่งไป แปดแสน เก้าแสน ก็มีนะครับแต่บางทีเราซื้อ Raptor คันเดียวเนี่ยมันจบเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วแบตเตอรี่ที่เขามีมาให้เนี่ยก็ใช้งานได้ดีมีช่องใส่แบตเตอรี่สำรองให้ด้วยนะบริเวณนี้ที่เขาตั้งไว้ให้เลยนะครับเราสามารถใส่ได้นะครับแบตเตอรี่สำรองอีกลูกหนึ่งนะครับแต่แบตเตอรี่ตัวนี้ข้อดีคือนะครับมันเป็นแบตเตอรี่ที่จ่ายพลังงานเยอะแล้วก็เป็นแบตเตอรี่เจลคือเมื่อเรามีการเอียงรถขึ้นมาสมมุติเราไปออฟโรดล้อฝั่งนี้มีการเอียงขึ้นรถมีการเอียงใช่ไหมครับ ของเหลวที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับมันจะมีโครงกิจที่มันกันไว้อยู่นะมันจะไม่ให้มันออกซึมออกมาไปโดนพวกบุชลูกยางอะไรต่างๆให้มันเสื่อมนะครับก็น้ำไม่ไหลออกมาอีกอย่างหนึ่งเมื่อแบตเตอรี่แรงแล้วนะครับอีกอย่างที่แรงก็คืออัลเทอร์เนเตอร์หรือที่เรียกว่าไดชาร์จนั่นแหละไม่ใช่ไดสตาร์ทนะอันนี้ไดชาร์จ <laughs> เรียกไดชาร์จเนาะนะครับตัวเนี้ยสองร้อยห้าสิบแอมป์นะครับเงินเงินนั่นแหละนะครับไม่เห็นไม่เป็นไรแต่อยู่ตรงมือผมนี่แหละบริเวณนี้นะอาจจะดูหลายๆคลิปแล้วนะประมาณนี้นะครับมันเป็นได หรือ alternator เนี่ยที่ใหญ่มากๆสองร้อยห้าสิบแอมป์เนี่ยใหญ่มากนะรุ่นเก่าเราเนี่ยก็สองร้อยยี่สิบแอมป์ก็ว่าใหญ่แล้วเจอเนี้ย สองร้อยห้าสิบแอมป์เลยนะเท่ากับว่ามันก็มีการเก็บไฟจ่ายไฟที่ดีแล้วก็ใช้ไฟได้ครบคันนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวด้านหน้ากันนิดหนึ่งนะครับห้องเครื่องก็จะคร่าวๆประมาณนี้เนาะนะครับ ทีนี้มาดูเรื่อง เทคโนโลยีต่างๆของตัว Raptor กันบ้างเรามาเริ่มที่ตัวกระจังหน้าก่อนนะกระจังหน้าเนี่ยเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า composite นะครับ composite คือวัสดุที่ จะเรียกว่ามันมีความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับถ้านึกไม่ออกก็ลองนึกถึงพวก Kevlar ก็ได้คาร์บอน Kevlar อะไรพวกนั้นนะครับที่มันเบาด้วยน้ำหนัก เบามีความแข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็มันก็จะทนทานคือใช้ไปนานเนี่ยพวกโดนแดดเมืองไทยเลียเนี่ยมันไม่ค่อยแตกไม่ค่อยอะไรเหมือนที่เป็นชุดของปลอมนะอันนี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีช่องระบายอะไรเงี้ยมีครบนะกล้อง Raptor สังเกตดีจะคว่ำหัวอยู่ด้านบนนะครับกล้องไม่อยู่ด้านล่างพวก Stormtrak หรือ Wildtrak นะกล้องอยู่ด้านบนมีที่ฉีดน้ำล้างกล้องทำงานตอนไหนล่ะก็ทำงานตอนที่เราเปิดน้ำล้างกระจกกันแหละก็ทำงานพร้อมกันนะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ C cam ไม่ใช่นะ C cam นะครับไฟหน้า C cam ตัวนี้ อัจฉริยะอย่างแรกเลยนะครับตัว C ที่เราเห็นตรงนี้นะครับเมื่อเราขับรถหรือก็คือเราเข้าเกียร์ D ใช่ไหม เราเข้าเกียร์ D ขับรถไปนะครับ เมื่อมีรถเก๋งเนี่ยเขาวิ่งสวนมาเวลากลางคืนนะครับ ไฟรถเก๋งเนี่ยไปส่องโดนบริเวณนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่ พอมันส่องโดนเนี่ยไฟตัวนี้มันสามารถที่จะหรี่แสงตัวเองลงได้นะครับมันจะมีหลอดไฟอยู่เนี้ยอยู่ห้าหลอดนะครับมันจะทำการหรี่แสงตัวเองลงนะครับยังเห็นเป็น C เหมือนเดิมแค่แสงอาจจะดูจางลงเรื่อยๆนะครับจางลงเมื่อรถเก๋งคันนั้นสวนไปมันก็จะ สว่างขึ้นมาอีกนะเป็นแสงแสบตาขึ้นมานะครับทีนี้ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี นะครับหรือที่เราเรียกว่า ไฟของ Ford นั่นแหละไฟตัวท็อปนะที่เราเรียกกันนะครับจะมีไฟสูงไฟต่ำให้แล้วก็ไฟดวงที่สามนั่นเองนะครับซึ่งการขับขี่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับรุ่นนี้มีเปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะเช่นเมื่อเราขี่รถไปแล้วในบริเวณเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยมันไม่มีไฟไม่มีแสงอะไรเลยไม่มีรถคันข้างหน้าเลย มันจะทำการตบไฟสูงขึ้นมาให้เองนะครับแต่บางครั้งนะคุณผู้ชมรถคันหน้าอยู่ข้างหน้าเลยนะแต่หน้าจอเราอ่ะขึ้นไฟสูงขึ้นมาเองเลยแต่ไฟสูงเราเนี่ยมันไม่ได้ทำการแยงตาคันหน้านะมันจะสูงนะครับแต่มันทำการเอียงออกไปด้านข้างเพื่อไม่ให้ โดนรถคันหน้านั่นเองนะครับก็เขาเรียกว่าไฟอัจฉริยะนั่นแหละครับตัวนี้นะถือว่าอัจฉริยะมากอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือตรงนี้ครับไฟดวงเล็กตรงนี้ดวงที่สามนะครับตัวน้อยๆเนี่ยนะครับ คือเป็นไฟที่เลี้ยวตามพวงมาลัยนะ ถ้าเราเลี้ยวขวานะครับ แต่ต้องเข้าเกียร์ D นะ เข้าเกียร์ D ปุ๊บแล้วเลี้ยวหมุนพวงมาลัยมาทางขวาไม่ต้องหันหน้ามา เราอยากดูว่าฝั่งนี้มันมีร่องมีอะไรที่เรามองไม่เห็นไหมนะครับ ไฟดวงนี้จะติดขึ้นมาแล้วจะเห็นฝั่งนี้เลย เราไม่ต้องหันหน้ารถมาเราแค่หมุนพวงมาลัยมาดูว่าฝั่งนี้มันมีเหวอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่ามีพื้นที่เราไปได้หรือไม่ได้ ก็จะได้รู้กันไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูความแตกต่างของ Raptor ด้านหน้านะครับ โอเคแหละ ด้านหน้ากระจังหน้าเป็น composite เหมือนกัน ด้านล่างก็เป็น composite นะเขาจะมียางรองมาให้ด้วยเห็นไหมเนี่ยมียางรองมาให้เลยนะครับสำหรับพวกสายที่เป็นออฟโรดก็ถอดไปแล้วก็เป็นออฟโรดได้เลย วัสดุ composite นะครับมีความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วย มีเรดาร์ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีเรดาร์ทำงานกับควบคู่กับกล้องที่อยู่ด้านหน้า และมี lane centering ให้ด้วยนะครับ centering ก็คือ center แหละนะครับ centering อ่ะนะครับก็คือว่าถ้าเรามีการขับรถโดยที่เราเอียงออกนอกเลนนะมันมีเส้นอยู่เนี่ยออกนอกเลนปุ๊บรถมันจะดึงกลับมาให้อยู่ตรงกลางนั่นคือระบบ lane centering ที่ทำงานก็คือดึงให้รถกลับมาตรงกลางนะครับเรดาร์เนี่ยยังช่วยในเรื่องของตัวทำงานก็คือ Adaptive Cruise Control ให้รถมันขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองจนถึงจุดหยุดนิ่งด้วยนะ เช่นเราขี่ไปตามคันหน้าเนี่ยเขาติดไฟแดงเราใช้ระบบนี้มาคันหน้าติดตรงไฟแดงปุ๊บเราติดด้วยนะเราหยุดด้วยนะครับแต่หยุดให้สามวินะถ้ามันเกินสามวิไปแล้วเนี่ยระบบตัดการทำงานเลยจะออกตัวใหม่ใช้งานใหม่ต้องเหยียบคันเร่งส่งออกไปต่อนะครับก็จะเข้าสู่โหมด Adaptive Cruise Control เหมือนเดิมก็สะดวกดีนะครับแต่ว่าใช้ไปข้อเสียก็มีนะหลับใน <laughs> นะครับเพราะว่าแทบจะไม่ต้องทำอะไรแค่เอามือจับพวงมาลัยคันเร่งก็ไม่ต้องเหยียบนะครับออกนอกเลน centering ก็ทำงานให้นะครับด้านล่างของ Raptor ที่เราเห็นเนี่ยเขามีชุดลากจูงให้นะครับเพียงแต่ว่าจะมีตัวนี้ปิดไว้ ซึ่งชุดลากจูงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าเขาปิดไว้ให้ปิดไว้ต้องใช้อุปกรณ์เนี่ยในการไขออกมานะครับก็เก็บไว้ให้มันดูสวยงามไม่เฉยนะครับเพื่อไม่ให้มันดูเป็นแบบโบโบมีตะขอเหล็กอะไรออกมาแค่นั้นเองนะครับมุมไต่ถ้าเราสังเกตดีๆมุมไต่ถ้ามาดูฝั่งนี้นะครับมุมไต่ของ Raptor เนี่ยนะครับเวลาที่เขาวางเนี่ยนะครับสังเกตดูว่าอันนี้นะครับรถเนี่ยเราก็เขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรมานะครับแต่ว่ายังไม่ถึงตรงนั้นหรอกเราดูมุมไต่ดีๆมุมไต่ของ Raptor เนี่ยมีการตั้งขึ้นมาที่แบบสูงมากนะครับถือว่าสูงกว่ารถที่ทั่วไปเลยนะครับเท่ากับว่ามันสามารถที่จะไต่ความชันขึ้นได้โดยที่มันไม่ต้องไปขูดกับตัวด้านล่างของรถเลยแล้วก็ประกอบกับตัว Raptor เนี่ยเป็นปีกนกอลูมิเนียมนะนะครับอลูมิเนียมวัสดุที่ไม่ใช่อลูมิเนียมแบบสังกะสีนะ เป็นอลูมิเนียมแบบดีเลยนะครับมีสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์เลยแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับมีความแข็งแรงมีความเบาด้วยถามว่าทำไมต้องเป็นอลูมิเนียมขนาดเบาเพราะ Raptor ตัวนี้มันเป็นโช้ค Fox นะครับโช้ค Fox ตัวนี้นะครับที่เรารู้กันเนี่ยคือเขาเป็นชุด Fox Aileron Bypass นะครับตัวนี้ Bypass ตัวก่อนหน้านี้เป็น สองจุดเจ็ด Aileron Bypass ถูกไหมครับแต่ตัวนี้ถูกปรับจูนมาใหม่เหลือเป็นเพียงแค่ สองจุดห้า เท่านั้นนะครับแต่ สองจุดห้า เนี่ยแกนข้างในโช้คจริงมันคือ สองจุดศูนย์ นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่า สองจุดห้า เนี่ยบางคนบอกว่าทำไมมัน สองจุดห้า มันกระบอกมันเท่านี้ไม่ใช่นะครับ สองจุดห้า เนี่ยคือเขาวัดจากตัวกระบอกข้างบนเลยนะครับมันจะมีตัวสไลด์อยู่นะครับถ้าผมทำอย่างเงี้ยนะครับก็คือนี่คือตัวกระบอกของตัวที่เป็น โช้คของตัว สองจุดห้า แต่โช้คข้างในจริงๆอ่ะมัน สองจุดศูนย์ เท่ากับว่ามันจะมีช่องว่างที่มันระบายความร้อนเกิดขึ้นที่มันอยู่ในโช้คทำให้โช้คฟ็อกเนี่ยเวลาเราขี่ไปเขาเรียกว่านานๆเนี่ยเช่นไม่ใช่นานแบบหลายปีหลายแสนกิโลเมตรนะเราขี่ไปสมมุติกรุงเทพไป สงขลาอย่างเงี้ยนะสิบชั่วโมงนะครับถ้าเป็นโช้คทั่วไปเนี่ยโอกาสที่มันจะมีความร้อนขึ้นก็ร้อนแหละเพราะว่าโช้คทั่วไปคือ สองจุดศูนย์ แกนอยู่ หนึ่งจุดเก้า แล้วอย่างเงี้ยเสียดสีกันนิดเดียวระยะห่างในในในเนี้ยมันมีน้อยนะครับทำให้มันมีความร้อนที่เร็วขึ้นแต่ตัวฟ็อกตัวเนี้ยนะครับมันก็จะมีระยะห่างที่เยอะกว่าสองเป็น สองจุดห้า นั่นเองนะครับก็ให้เข้าใจง่ายๆประมาณนี้ก็คือมันจะมี ร่องให้มันเข้าไปอ่ะนะครับมีรูให้มันมีช่องว่างให้มันเยอะหน่อยนะครับก็จะช่วยเรื่องระบายอากาศขึ้นแล้วก็ให้ feeling ของรถมันไม่ผิดเพี้ยนไปเยอะมากนั่นเองนะครับทีนี้ปีกนกโอเคบนล่างเป็นตัวอลูมิเนียมหมดแล้วนะครับตัว ฐานล้อนะครับหรือว่าช่วงล่างข้างหลังนะครับช่วงล่างของ Raptor เนี่ยเป็นรถกระบะที่ไม่มีแหนบนะนะครับไม่มีแหนบเป็นกระบะที่ไม่มีแหนบนะครับนะถามว่าบรรทุก ได้ไหมก็ คงไม่มีใครไปบรรทุก สองตันนะตันกว่าเต็มที่ก็บรรทุกกันเหมือนรถเก๋งแหละเยอะกว่ารถเก๋งนิดนึงเหมือนหรือว่าพวกเอเวอเรสต์ฟอร์จูเนอร์อย่างเงี้ยก็บรรทุกกันอยู่เต็มที่ก็ ห้าหกร้อย โลก็น่าจะไม่เกินนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้รถที่เป็นสไตล์ประมาณ Raptor นะครับอันนี้เราเปลี่ยนล้อยางใหม่นะเราเปลี่ยนเป็นล้อขนาดสามศูนย์ห้าคุณผู้ชมนะครับเขาเรียกกันยางสามสิบอะนะครับก็จะติดไว้เลยว่าสามศูนย์ห้าเป็นของ Toyota Open Country นะครับทำไมเขาถึงเปลี่ยนล่ะนะครับก็มันก็พูดยากนะครับเพราะเราขายรถมาเนี่ยลูกค้าร้อยคนก็ ไม่มีความเหมือนกันสักร้อยคนนะครับบางคนก็ชอบล้อเดิมนะบางคนก็ชอบแบบนี้นะครับอยู่ที่ความชอบลูกค้าแต่มันก็ดูสวยงามดูหล่อเหลาไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับซุ้มล้ออันนี้ Raptor เนี่ยมีมาให้นะเราไม่ได้ทำเพิ่มนะครับมีมาให้อยู่แล้วแล้วก็ตัวระบายอากาศด้านบนเนี่ยนะครับก็มีมาให้จากโรงงานไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะครับมาถึงด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้าง Raptor บันไดเนี่ยเป็นบันไดที่เป็นบันไดเหล็กอยู่แล้วไม่ต้องไปเปลี่ยนนะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ใส่ของมันอันเดิมนี่แหละนะสวยงามแล้วนะครับ Raptor ไม่มีตรงนี้นะราวหลังคาไม่มีนะครับถ้าจะติด rack ติดถาดก็ใช้แบบหนีบติดจากด้านในเอาก็อยู่เหมือนกันนะครับด้านหลังใส่ roll bar ของตัว Hammer Warrior Plus นะครับเมื่อก่อน roll bar ตัวนี้ก็คือ roll bar ที่แพงที่สุดแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้แพงที่สุดแล้วมี Warrior ขึ้นไปอีกนะที่มีไฟขึ้นมาข้างบนมียาวกว่านี้อีกนะครับก็ อยู่ที่ว่าชอบดีไซน์แบบไหนก็มีให้หลายแบบนะครับอ่าด้านหลังมาดูครับ ด้านหลังช่วงล่างเป็นช่วงล่างแบบตัววัดลิงก์นะครับ วัดลิงก์นะ วัดลิงก์ก็ทางทำงานก็จะพูดอย่างนี้ก็คล้ายๆกับตัวเอเวอเรสต์นั่นแหละนะครับ ก็จะมีลิงก์ที่อยู่ด้านหลังทำให้เวลาที่เราขับขี่รถเนี่ยรถมันไม่มีอาการที่ ถ้าเป็นแหนบเนี่ยสมมุติเราขี่ไปในทางที่มันเป็นออฟโรดที่มันหลุมไม่เท่ากันนะคุณผู้ชม หลุมไม่เท่ากัน ถ้าเป็นแหนบนะล้อข้างหนึ่งอยู่บนพื้นล้อข้างหนึ่งลอยอะแต่ถ้าเป็นล้ออย่างเงี้ยมันเหมือนกับอิสระสี่ล้อนะครับล้อข้างหนึ่งอาจจะอยู่แบบนี้ อันนี้หลุมลึกกว่าอีกข้างก็ลงไปอย่างนี้เลยนะจะเป็นประมาณนี้มันก็เลยมีแรงที่จะดีดดิ้นขึ้นมาจากในหลุมในบ่อได้เนี่ยคือความพิเศษของรถที่มันไม่มีแหนบในการเป็นช่วงล่างแบบออฟโรดแบบนี้ สังเกตมันมีรถอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีๆแล้วไม่มีรถเลยก็คือตัว Short Wheelbase นะครับเป็น Short Wheelbase ก็คือเป็นช่วงล่างเหมือนพวก Raptor เนี่ยวัดลิงก์นะครับกระบะตอนเดียวราคา เก้าแสน กว่านะคิดดูว่าใครจะซื้อนะครับถ้าไม่ใช่คนที่สายเล่นจริงๆนะครับแล้วรถรุ่นนี้จองกันเป็นปีด้วยนะราคาขึ้นด้วยนะขึ้นไม่บอกไม่กล่าวด้วยจาก แปดแสน กว่าเป็น เก้าแสนสอง อ่ะกระบะตอนเดียวราคาเกือบล้านนะครับช่วงล่าง Raptor นะรุ่นนั้นก็คือ Short Wheelbase ก็ยังหารถกันอยู่นั่นเองนะครับอ่าด้านหลังความปลอดภัย Raptor นะมีตัวเรดาร์มาให้นะครับเรดาร์และ Blind Spot Mode Blind Spot มันก็ไปแสดงผลอยู่ตรงกระจกว่ามีรถมอไซค์มีอะไรแซงไหมด้านหลังก็มีเรดาร์มาให้ก็ถอยหลังแล้วลืมเบรกมันก็เบรกให้เองด้วยนะครับก็เอาไว้ในกรณีที่จำเป็นอ่ะหรือเวลาเราไปปั๊มน้ำมันถ้าคิดง่ายนะ ถอยมาจากซองมีรถวิ่งมาทางนี้ปุ๊บเรามองไม่เห็นหรอกมันก็ทำการเบรกให้เองนะสำหรับตัว Raptor นะครับ ด้านท้ายก็กันชนท้ายก็อยู่ที่ความชอบใครความชอบมันนะครับคันนี้เป็นกันชนท้ายของตัว Hummer ก็อยู่ที่ว่าจะชอบไหมที่จะชอบทรงแบบนี้ไหมถ้าชอบก็ติดถ้าชอบแบบเดิมก็ใส่แบบเดิมนะก็ความชอบใครความชอบมันนะครับแล้วก็ติดตัวนูนขึ้นมาเป็นคำว่า Ranger แบบนี้ขึ้นมาให้นะครับแค่นั้นเองนะฝาท้ายก็มีฝาท้ายผ่อนแรงมาให้แบบนี้นะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงยกเบาๆนะครับมาถึงไฮไลท์อีกด้านหนึ่งของ Raptor ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตัวด้านในนะครับด้านใน Raptor เนี่ยนะครับเป็นเบาะหนังที่ออกแบบมาเป็นทรงแบบสปอร์ตสวยงามมากๆนะครับ คือจริงๆมันเป็นรถที่ ถ้าผมซื้อกระบะนะนะครับ ผมก็คงต้องเอาตัวนี้แหละนะถ้าซื้อจริงๆนะ เออถ้าซื้อนะ เอาตัวนี้นะครับแต่จะซื้อรถรุ่นนี้ก็อย่างว่าแหละคนซื้อรถรุ่นนี้ก็ต้องมี แทบจะครบแทบทุกรถแล้วใช่ไหมมีรถพวก พี พี วี อยู่แล้วรถครอบครัวมีรถอะไรเงี้ยจะซื้อกระบะเพิ่มสักคันหนึ่งก็คงจะต้อง มองพวกนี้ถ้าแบบว่าลูกค้าที่มีกำลังถึงนะครับก็มันเป็นเป็นจบที่สุดแล้วนะในบรรดารถกระบะถุงลมนิรภัยเนี่ยมีให้ทั้งหมดเลยทั้งคันเลยนะมันมีทั้งหมดอ่ะเจ็ดจุดเอาง่ายๆคือตรงไหนมีกระจกตรงนั้นมีมีถุงลมนิรภัยนั่นเองนะครับนะพอเรามาถึงข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบสิบ speed e-shifter นะเป็นเกียร์ขนาดเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเกียร์เล็กๆแบบนี้นะครับเป็นเกียร์เล็กมีเกียร์ธรรมดาให้เข้านะสามารถเลือกเกียร์ธรรมดาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าเนี่ยใส่ล้อเบอร์เริ่มเลยนะดูหมุนนะ เนี่ยเบามากๆเวลาหมุนล้อเนี่ยเบามากนะครับแต่ถ้าเรายิ่งขี่ไวนะครับ ล้อก็จะหนักและหน่วงขึ้นก็จะหนักขึ้นไปหน่วงขึ้นไปเรื่อยหรือว่าถ้าเราเปลี่ยนโหมดนะ ข้อดี Raptor คืออะไรมี โฟร์ เอ ครับ Raptor เนี่ยมี โฟร์ เอ มาให้ก็คือเป็นการขับขี่ โฟร์ wheel แบบอัตโนมัตินะนะครับ จริงๆมันก็ใช้ได้หมดแหละ ทั้งทางขับสองก็ใช้ได้ใช้ โฟร์ เอ นี่แหละ เวลาวิ่งฝนตกฝนอะไรเงี้ยก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ ในเวลาที่เราขับขี่เพื่อไม่ให้รถมันลื่นไถลนั่นเองนะครับ โหมดขับขี่นะครับ Raptor นะ มีให้เลือกอยู่กี่โหมดเนี่ย มีอยู่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโหมดเลยนะครับ เจ็ดโหมดที่มันมีมาเยอะกว่าตัวพวก Stormtrak คืออะไร มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับ โหมดสปอร์ตมาให้ตัดโหมด eco mode ทิ้ง มีโหมดสปอร์ตให้นะครับ ที่เพิ่มมา มีโหมดในส่วนของตัวบาฮาแล้วก็ไต่โขดหินขึ้นมาให้นะครับ ถ้าเป็นตัว Raptor นะครับ แล้วเปลี่ยนโหมดไหนทำงานเปลี่ยนไปแบบนั้น เช่นเราเปลี่ยนเป็นโหมดไต่โขดหิน ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดขับสี่ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบนี้นะ นี่ก็สามารถที่จะปรับแอร์ปรับอะไรจากตรงนี้ได้นะครับ ปรับหมุนก็ได้หรือว่าจะ touch screen เอาก็ได้นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังแบบนี้นะครับ เป็นหนังแบบนี้เลยนะนี่ ก็มี paddle shift ให้ด้วยนะ เห็นไหม paddle shift เนี่ยเขาบอกว่าทำมาจากวัสดุที่อากาศยานทำเลยนะนะครับ ตัวนี้มีมันมันมีความละมุนมือมากเวลาจับนะครับ ที่เก็บแก้วน้ำอะไรก็มีมาให้เหมือนตัวนี้เลย แต่สิ่งที่มันหายไปคือพวกระบบเครื่องเสียงที่เป็น บี แอนด์ โอ อะนะครับ จะมีเฉพาะตัวที่เป็นตัว เบนซินเท่านั้นที่มีระบบ บี แอนด์ โอ นะครับ แต่ก็ นะลูกค้าซื้อพวกนี้คืออยากได้แค่เป็นเครื่องดีเซลนั้นราคาห่างกันแสนกว่าบาทนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็อยู่ที่ นะการตัดสินใจของลูกค้านะ ถ้าหารถสักคันหนึ่งที่เป็น performance จบๆเลย เป็นรถดีเซลด้วยนะ ก็ผมก็อยากจะแนะนำในส่วนของตัว Raptor ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้ว อยากที่จะสอบถามโทรมาปรึกษา หาผมได้นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ใครที่ชอบก็ ติดตามกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ